สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ อ่าพี่น้องมารับชมเจ้า สานี เอส วาย สองร้อยสี่ครับ รับหน้าที่ตักดินใส่รถสิบล้อพี่น้อง โอ้ ยกสุดเหมือนกันนะ จัดเต็มอุ้มครับเจ้าซานี่โอ้มีปลาไหลไหมนี่ มีโคลนนะฝั่งนี้พี่น้อง โอ้ยกสูงยกสูง ยืดสุดๆยืดสุดๆป๋า คุณปู่เจ้าฮีโน่ครับ มาดูคุณปู่จะขึ้นบ่อไหวหรือเปล่า ดินเหนียวพี่น้องดินเหนียวดินติดบุ้งกีติดดำครับนี่ ข้างล่างเป็นดินแข็งอยู่นะข้างล่างนะ จัดเต็มอุ้มครับ โอ้ยืดสุดยกสุดเหมือนกัน มาป๋า ฮึบ เอาเรื่อง เอาเรื่อง มาดูเจ้าร็อกกี้กันบ้างพี่น้องนี่ วันนี้คอกไม่สูงเท่าไหร่ครับ แมคโครตักง่ายนะ ฝั่งนี้เป็นกองทัพรถสิบล้อทั้งนั้นเลยนะ โอ้มาดูไอ้หลงหน่อยพี่น้อง ไอ้หลงสิงปากบ่อครับนี่ โอ้บังฝุ่น เท่จัดนะคันนี้ มามาป๋ามา เอาเรื่องนะไอ้หลงนะปากบ่อของเขาเลยนะ มารับชมเจ้าซานี่ตักดินใส่เจ้าร็อกกันต่อพี่น้อง ร็อกกี้สองสี่ศูนย์ครับนี่ เอ๊ะคันนี้คุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนครับนี่ วันนี้หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์อยู่ที่หน้างานที่อำเภอชำนินะครับ เป็นงานขุดลอก อ่า ชลประทานครับ รถแมคโครก็มีหลายค่ายพี่น้อง หลายค่ายหลายสำนักครับ สถานี เอส วาย สองร้อย ซี ครับ รับหน้าที่ตักดิน โอ้ ทำงานคล่องแคล่วว่องไวเลยนะ เจ้าสถานีตัวนี้ โอ้ ใส่เยอะแต่ป๋า มา เจ้าร็อกเจ้าร็อก